ดูข่าวบัตรคนจน กดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย เงินเราชนะเข้ามางวดที่ 3 แล้ว บางคนยังใช้เงินงวดเก่าไม่หมดเลย แล้วจะมีเงินเหลือกี่บาทจะทำอย่างไรดีนะ คลิปนี้มีคำตอบครับ วิธีเช็คเงินในบัตรคนจนว่าคุณมีเหลือเท่าไหร่ และจะทำอย่างไร ดูคลิปนี้รู้เรื่องครับ หากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งก่อนจะรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้รับเงิน และสิทธิแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia ครับอ่ะล่าสุดนี้นะครับสตางค์จะบอกนะครับมันมีประมาณ 3 วิธีที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณมีเงินในบัตรเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ วันนี้เงินเข้างวดที่ 3 เราชนะนะฮะใครที่ได้รับเงิน 700 ก็ได้ 700 ใครที่ได้ 675 ก็ยังได้ 675 เท่าเดิมในงวดที่ 3 นี้นะครับ แต่บางคนเนี่ยยังใช้เงินงวดเก่าไม่หมดเลย แล้วอยากรู้ว่ามันสมทบกันเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ วิธีแรกให้โทรศัพท์ไปนะครับเป็นเบอร์กลางนะครับ 02 109 2345 เบอร์นี้นะครับ 02 109 2345 จะเป็นเบอร์ที่คุณต้องฟังจากระบบนะครับ เมื่อคุณโทรเข้าเนี่ยจะมีระบบคอมพิวเตอร์นะครับพูดมาเรื่อยๆ แล้วถึงเมนูให้คุณกดเลข 3 นะครับ เป็นชื่อเมนูว่าตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือ เมื่อคุณได้ยินตรงนี้ให้กด 3 ทันทีนะครับ ต่อมามันก็จะเข้าไปอีกโหมดหนึ่งนะครับ ไล่ตัวเลขไปเรื่อยๆ จนถึงเมนูหมายเลข 8 ที่พูดว่าวงเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะนะครับ ให้คุณกด 8 ทันที หลังจากที่คุณกดหมายเลข 8 แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเขาจะให้คุณกดหมายเลขบัตรคนจน 16 หลักนะครับ ซึ่งระหว่างที่คุณโทรศัพท์ไปเนี่ยคุณต้องถือบัตรคนจนอยู่นะ เพราะคุณต้องกดเบอร์นี้ เพราะคุณต้องกดรหัสนี้นะครับ หรือถ้าคุณไม่มีบัตรคนจนอยู่ในมือนะตอนนั้น คุณสามารถใช้รหัส 13 หลักหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ ในกรณีที่คุณเนี่ยจำหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักได้ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นรหัสหน้าบัตรคนจน หรือรหัสประจำตัวประชาชนในบัตรประชาชนนะครับ เมื่อเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว กดครบแล้วนะฮะให้กดสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อกดสี่เหลี่ยมปั๊บนะครับเขาจะให้คุณย้ำอีกครั้งว่าคุณเป็นเจ้าของบัตรคนจนตัวจริงหรือไม่ ให้กดรหัสบัตรคนจนพินเนี่ย6หลัก เป็นรหัสเดียวกับที่คุณไปซื้อของนะครับ รหัส 6 หลัก กดเสร็จปั๊บตามด้วยสี่เหลี่ยม จากนั้นเขาจะบอกทันทีเลยว่าคุณมีเงินเหลือเท่าไหร่ เมื่อคุณรับทราบแล้วก็วางสายเสร็จนะฮะ นี่คือวิธีแรกสำหรับคนที่ถนัดโทรศัพท์ แต่ถ้าใครบอกว่าขี้เกียจรอทำไงดี วิธีที่2นะครับให้ไปร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐนะครับ ที่มีเครื่อง EDC เนี่ยก่อนที่คุณจะซื้อของนะครับนำบัตรคนจนไปให้พนักงานเนี่ยนำบัตรคนจนเนี่ยสอดเข้าไปในเครื่อง EDC เพื่อจะเช็คนะครับ ซึ่งมันจะมีเมนูให้ตรวจ 2 สิทธิ์นะครับ คือสิทธิ์ธงฟ้ากับสิทธิ์เราชนะนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ยอดเงินโครงการไหนนะครับ ก็บอกพนักงานว่าตรวจโครงการนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ยอดเงินของเงินธงฟ้านะครับ คุณก็ถามพนักงานว่าเงินธงฟ้าที่ได้ทุกเดือนเนี่ยต้นเดือนเนี่ยเหลือเท่าไหร่ คุณต้องใช้ให้หมดนะครับ เพราะเงินนี้ไม่สมทบ ส่วนเงินเราชนะนะครับ อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ก็ถามพนักงานได้ เงินเราชนะนี้นะครับ สามารถเก็บสมทบได้ภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ก็จะมีพนักงานบอกให้ ตรงนี้เหมาะสำหรับกรณีที่ร้านค้ายังไม่มีลูกค้าเยอะที่มารอต่อแถวนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยบางร้านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการตรวจให้คุณ แต่ถ้าคุณไปช่วงที่คนน้อยเนี่ยเขาก็จะตรวจให้คุณเลยว่าคุณเนี่ยมีเงินเหลือประมาณเท่าไหร่ทั้ง2โครงการนะครับ เมื่อคุณรับทราบยอดเงินแล้วพนักงานก็จะดึงบัตรคนจนออก แล้วก็ให้คุณไปซื้อของจากนั้นค่อยกลับมาจ่ายเนาะ ต่อมาวิธีที่3นะครับ ให้ไปที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ และสามารถตรวจบัตรคนจนว่ามีเงินเท่าไหร่ได้จากแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ โดยร้านค้านะครับเขาจะตรวจให้คุณเลยว่าคุณเนี่ยมียอดเงินเหลือเท่าไหร่ในบัตรคนจนในโครงการเราชนะนะครับ โดยคุณจะต้องมอบบัตรคนจนให้ร้านค้าเนี่ยสแกนตามนี้เลยนะครับ เมื่อร้านค้าสแกนเสร็จปั๊บนะครับ เขาจะให้คุณเนี่ยใส่รหัส 6 ตัวที่เป็นรหัสยืนยันตัวตนของคุณ เมื่อคุณใส่รหัส 6 ตัวไปแล้วนะครับ เงินก็จะแจ้งมาเลยว่าคุณเหลือเท่าไหร่ อย่างในกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีสมมุตินะครับ คุณเหลือเงินประมาณ 675 บาท คุณก็จะได้รู้แล้วว่าอ๋อคุณมีเงินเหลือเท่านี้นะสำหรับร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนั้น จะสามารถตรวจได้แค่เงินในกระเป๋าเราชนะนะครับ แต่เงินที่ธงฟ้าตรงนี้ไม่สามารถตรวจสอบได้เหมือนเครื่อง EDC นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครจะใช้สิทธิ์อะไรเท่าไหร่เนี่ยก่อนที่จะใช้จ่ายเงินนะครับ กรุณาเช็คให้รอบคอบก่อน เพราะจะได้วางแผนการใช้จ่ายให้ถูกต้อง ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณมียอดเงินเท่าไหร่ คุณใช้แล้วปรากฏว่าราคาสินค้าหรือค่าบริการมันเกินกับเงินที่คุณมี คุณอาจจะต้องออกเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนให้ดีเนาะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ คำถามไหนที่รัฐบาลตอบ สตางค์จะทำคลิปบอกคุณทันทีผ่านหน้าจอช่อง satangmedia อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงิน และสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลจากช่อง satangmedia นะครับ ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ